สิบเจ็ด เมษายนสองห้าหกสี่ ข้าวโพดก็เริ่มเป็นฝักเล็กๆแล้ว นี่ เห็นแล้วได้สามฝัก ออกทุกต้นแหละแต่มันยังไม่งาม เนี่ยที่เห็นเนี่ยสามฝักแล้ว ดินมันแข็งนะ ผมฝักไม่ใหญ่เลยเนี่ย ปลูกไว้ทำพันธุ์นะ ปล่อยให้มันแก่เลยเดี๋ยวเม็ดมาปลูกที่อื่น นี่แตงกวาออกแล้วลูกแล้ว เมื่อกี้เห็นลูกนึงไปไหนวะ พรุ่งนี้น่าจะกินได้แล้ว ไหนวะเมื่อกี้เห็นอยู่ นี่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  แตงกวาออกลูกแล้วเนี่ย เห็นป่ะนี่ลูกแตงกวานี่ นี่กระดินแข็งเหมือนกัน มันอยู่ใกล้น้ำก็เลยปลูกไปงั้น ข้าวโพดสิบกว่าต้น สิบเจ็ด เมษายนสองห้าหกสี่นี่มะละกอ ปลูกไว้ชายบ่อนี่ ข้างดงข่า นี่ลูกหม่อนกินได้แล้ว นี่ลูกหม่อนนี่เห็นว่าเอา ลูกเบลเลอร์เลยรดน้ำมัน <laughs> นี่ลูกเบลเลอร์เลยนี่ ลูกหม่อนนะ ใบมันเอาไปเลี้ยงไก่ได้นะ หัวสองหัวสอง